สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ บอทฟอร์ไฟ วันนี้ก็จะเห็นจากหน้าปกแล้วใช่ไหมล่ะครับ ใช่ฮะ นี่คือ Panzer สี่ รุ่นปืนจู จากคอมเมนต์บอกว่าให้ผมเนี่ยเอารุ่นนี้มาแต่งใหม่โชว์หน่อย แล้วก็จัดไปตามคำขอนะครับ ใน Panzer สี่ นี่เลย ไม่รอช้าคุณผู้ชมครับ คอนเซปต์ก็คือใส่เป็นเกราะหยาบก่อน เอาไว้กันพวกระเบิดแปะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการใช้ flare ตรวจจับพื้นที่เพื่อป้องกันภัยคุกคามนะครับผม สายสามก็จะเป็นหันป้อมได้ไวขึ้นนะครับ สุดท้ายก็คือกระสุนลูกซองนะครับ ยิงทีนี่โตแตกแน่นอนนะฮะ ซึ่งลูกซองเนี้ยดีแบบดีมากๆ ระยะไกลแค่กลางเนี่ยสามารถยิงได้หมดเลยนะครับ แรงโหก โอเค ซึ่งการแต่งแบบนี้เราอาจสังหารยานเกราะได้ลำบากหน่อย เพราะว่าไม่ได้มีกระสุนเจาะเกราะช่วย แต่ในการสังหารทหารราบเนี่ยเรา very good มากๆเลยคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ไม่รอช้า งั้นเดี๋ยวเราไปสู้ในสงครามของจริงดีกว่า ดูซิว่าเราจะแผงฤทธิ์มากแค่ไหนนะครับ Let's go ลุยกันเลย ในตอนแรกอะตั้งใจว่าจะไปสู้ในสมรภูมิ Panzer Storm นะครับ แต่ทีนี้มันด่านมันกว้างไปหน่อย เกรงว่าเราจะเว่นเวอร์เกินไปบวกกับการหาทหารราบเนี่ย อาจทำได้ยากเพราะว่ายานเกราะมันเยอะเสียมากกว่านะครับ ก็เลยเป็นด่านเป็นด่านนี้แทนนะฮะ ซึ่งด่านนี้ยานเกราะก็มีแผนที่แคบทหารราบก็เยอะแยะ โดยเฉพาะในเขตเมืองเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงนะ spot เจอด้านหน้าว่ะ เกรฮาวเหรอ เกรฮาวอะไรครับ รถจิ๊บมาหมาดๆเลยนี่ รถจิ๊บแบบนี้เป้าประสงค์ก็คือการ car bomb ชัวร์แล้วโอ้โหใช่เลยครับ มาแบบนี้นี่รู้เลย <laughs> มันต้องเทโนเฮกะบันไซเป็นแน่แท้ทางโอ้ยิงปอแป๊กสาดมาว่ะ ไม่สนครับเอาเกฮาวก่อนดีกว่านะฮะ หายไปแล้ว เกฮาว เกฮาวข้างหน้าทหารราบเพียบเลยคุณผู้ชม ทางขวามือมีควันแดงเกิดขึ้นนะครับ อะไรวะน่ะ ไม่รู้แต่ถ้าว่ายิงได้แล้วนะครับ ทางซ้ายมือมีเสียงดังโครมนี่ไง คู่หูฝาแฝดนะครับพี่แก ไอ้เกร เกฮาวหนีหนีสู้ไม่ได้นะครับ ทางขวาทหารราบอื้อซา ผมว่ามันต้องต้องมีวัตถุประสงค์ในการระเบิดเราไปแน่แท้คุณผู้ชมฮะ งั้นแบบนี้ก็ต้องเคลียร์ปัญหาก่อนก่อนจะไปต่อ ถูกไหมล่ะครับ ลูกซอง sniper <laughs> ส่องหัว ดับเป็นแถว อย่างสิ เฮ้ย มาไงวะ เออ ไอ้พวกนี้มันดื้อรั้นมากนะครับ มันจะสังหารเราให้ได้ แต่เราเองก็ต้องสู้มันกลับนะครับผม ให้มนุษย์สามารถว่าในเมื่ออยากจะสู้ชีวิตเนี่ย ชีวิตต้องโดนสู้กลับอยู่แล้ว ลูกซองบอกก็ปืนกลต่อเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าเปิดมาเนี่ยจะเจอหนักขนาดนี้เนี่ย ตรวจสอบด้วย flare ไปเจอหนึ่งบุคคลนะครับ แล้วก็มี beacon ด้วยหนึ่งบุคคลที่ว่า เฮ้ย อีกแล้วเหรอ นี่ไม่กวนตีนนะเนี่ยสองรอบแล้วนะ อะไรของมันวะ โอเค เกือบ เอช พี หมดหลอดแล้วไหมล่ะ เฮ้ย มาจากไหน <laughs> ไม่จบไม่สิ้นนะนี่กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรของกันและกันใช่ไหมเนี่ยโอ้กว่าจะเข้าสู่โหมดสงบสุขได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเปิดมาก็บันเทิงเอาแล้วอะปกติเปิดมามันต้องมีอาการสงบสุขก่อนไม่ใช่เหรอวะนี่มันวุ่นวาย chaos จัดๆเลยคุณผู้ชมฮะแต่พื้นที่นี้โอ้โห flare พ่นออกไปนี่เจอสามตัวเลยคุณผู้ชม มันเออไอ้นี่ไม่มีไม้เสียบผีนะครับมันก็เลยเสียบเราไม่ได้ถ้าเสียบโครมมาเนี่ยเราตายแน่นอนนะสภาพเลือดผมนี่ มีคนซ่อมข้างหลังเรานะครับซ่อมหรือเปล่าซ่อมไหมโอ้ซ่อมครับหมอนี่รู้งานดีขอบคุณมากเลยพวกเอานิ้วโป้งให้ไปเลยเราจะได้ไม่ต้องกลับฐานให้มันเหนื่อยเกินไปด้วยไงมันไกลเกินครับแถมเดี๋ยวขาดความต่อเนื่องในการบุกโจมตีใส่พื้นที่ดีในฐานะของ Panzer Commander ไปครับ spot ด้วย flare ดีกว่า ลูกซอง sniper recon ครับเป็น class recon คุณผู้ชมฮะแบบนี้มันต้องเจออะไรวะเนี่ย เหยียบดีกว่ามั้งหมั่นไส้ฝ่ายเราพยายามยิงเสริมเข้ามาด้วยนะครับเหยียบมันเหยียบ มันสวนกลับไป <laughs> ลูกซองต่อแล้วกันพื้นที่ดีครับฝ่ายเขามีน้อยกว่าเราแล้วนะหาให้เจอ นอนเนียนเลย Panzer Bus ครับ โอเค และจุดนี้เราก็สามารถเข้ามาครอบครองได้นะครับโดยสมบูรณ์แบบเลย ศัตรู spot flare เจอด้านหน้าสองตัวนะครับแต่ยังไม่เคลียร์นี่ไง ในบ้านในบ้าน มาร์คบอกเพื่อนไปครับห้าสิบ damage เรียบร้อย ดีมันเดือดมากคุณผู้ชมฮะ เฮ้ย car bomb car bomb โอ้ <laughs> ลาเทเกอร์เกือบเป็นซุนไปซะแล้วนะ เอาในเมื่อพื้นที่ดีในฐานะ Panzer Commander เราสามารถเข้ามาเคลียร์พื้นที่ได้เราคงจะต้องไปต่อนะครับเฮ้ยเราอยู่ในโซนนอกเนี่ยมามากพอแล้วคุณผู้ชมครับเราไปสู้ในเมืองดีกว่าเอาไหมผมจะลองไปสู้ใน เอ บี ซี บ้างแล้วกันดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะเดือดกว่าข้างนอกหรือเปล่าต้องลองจุด A เขาบอกว่าแซบๆเลยครับมาถึงก็ spot เจอ Greyhound และ Greyhound ก็เหลือไว้เพียงแค่ชื่อนะฮะเพราะตัวตนนั้นถูกลบออกไปจากบันทึกโลกแล้วนะครับ หายไปเลยผมเพิ่งออกมาจากพื้นที่ดีได้สามนาทีเองนะมันจะเสียอีกแล้วนะครับเนี่ยไวมากเลยเอาจริง ไวเกินไปแล้วเนี่ย มีเสียงใช่เลยครับขอบคุณ projectile ที่ยิงมาก่อนหน้านี้ทำให้เราทราบตำแหน่งเขานะครับ พื้นที่ C ได้ A ได้ต่อไปคือพื้นที่ B การกักขวางด้านหน้าอาจจะมีป่าปลายนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเราซึ่งซึ่งหน้าอยู่ยังไงล่ะ ไม่ลอยหลังนะครับ โดดมาเป็นเงา <laughs> ไม้เสียบแก๊งไม้เสียบนะครับ จินตนาการว่านี่คือสมรภูมิสตาลินกราดคุณผู้ชมฮะพื้นที่เมืองรกร้างหน่อยมีแต่ซากปรักหักพังนะครับของสิ่งปลูกสร้าง เอาละ ลุยเลยเพื่อน เราเปิดหน้าให้แล้ว อะไรวะในบ้านนะเหมือนจะมีข้างหน้าก็มาโอ้โหทุกอย่างมันประเดประดังข้างหลังคือยานก่อฝ่ายเราด้วยครับเข้ามาแล้ว ซ้ายซ้ายโอเคสวย ด้านหน้าจากซอกแคบร้านครัวซองตายไปแล้วโอ้โห มันเป็นด้านหน้าเกิดฝ่ายเขาไงก็เลยหนักหน่อยเอื้อ เสียชีวิตแล้วอะ <laughs> ในเมืองก็ทรหดแบบนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> ข่าวดีพวกเรานะครับในเมืองชนะได้นอกเมืองพ่ายแพ้จึงต้องออกมาสู้นอกเมืองนะครับพื้นที่ดีนี่โดนหนักอีกแล้วครับ มานำทัพสู้หน่อย Panzer Commander ลูกซอง sniper ยังไม่หมดนะยังมีงอกมาอีกครับนี่ไงมัน Hydra หรือไงวะตัดไปหนึ่งงอกมาใหม่ครับทางซ้ายมือ spot ด้วย flare เจออีกหนึ่งครับ hard recon flare นี้ทำให้เรามองเห็นเขาได้ครับไปเหยียบมันดีกว่า damage เหยียบ damage เหยียบ ต้องมาแล้วป่ะซุ่มซุ่มบึ๊บโอ๊บไม่ได้ว่ะ มันอยู่ใต้ท้องรถพอดีเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเหยียบไม่ได้ด้านหน้าพื้นที่ดี เยอะมาก ฝ่ายเราพยายามจู่โจมกลับนะครับแต่เหมือนมันไม่ง่ายเลยคุณผู้ชม ศัตรูยังมีมากกว่าเราอีกนะครับต้องช่วยไทเกอร์สู้แล้ว ไม่ต้องห่วงไทเกอร์ฉัน cover หลังให้ ว้าว โดน spot เหรอคุณผู้ชมจะเติมกระสุนก็ด้านไม่ได้ระเบิดใครระเบิดแหลมเหรอ บนยอดโบสถ์ครับมีคนเอ้ยบนโบสถ์เฉยเลยกังหันลมฮะ damage ผมไม่ขึ้นแล้วอ่ะแต่เมื่อกี้มันขึ้นอยู่อ่ะ โอเคไววิงก็เห็นแล้วเหมือนกันด้วยแจ๋วไววิงมีคนยิงเฉียดเราไป ขวาเยอะมาก อะไรวะเนี่ย นี่เป็นประหนึ่งว่าจะอูร่าเอาพื้นที่คืนนะครับ banzai charge ต้อง flare ตรวจสอบพื้นที่ไปก่อนคุณผู้ชมครับดูว่าเป็นยังไงบ้างพื้นที่นี้ด้านหน้าเราเคลียร์จบหมดแล้วเหลือแค่กับระเบิดนะครับ มีอีกไหมล่ะ ด้านนอกเส้น flare ครับอ่า และด้วยความสามารถของ Panzer Commander เรานะครับจึงสามารถได้พื้นที่ดีกลับมาครอบครองอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โห หลังจากความพยายามนะครับเรามาสองครั้งก็ได้สองครั้งเลยคุณผู้ชม อะไรครับเนี่ยแต่ถ้าว่าพื้นที่ E ครับขณะเรากำลังต่อสู้ในพื้นที่ดีเนี่ยฝ่ายเราบางส่วนก็ไปยึดพื้นที่ E แล้วเหมือนกันนะเพื่อจะสกัดฝ่ายเขาครับไม่ให้มันเสริมกำลังต่อได้ ในหลักแหลมมากเลยพวก โอ้โห ดีเดือดจริงเดือดจะจัดเลยคุณผู้ชมฮะคือมากี่ครั้งเนี่ยก็สาแก่ใจในการล่าสังหารทหารราบเสมอเลยครับอ่าในเมื่อพื้นที่สงบสุขแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอรักษาบาดแผลแล้วก็เติมกระสุนเต็มคลังก่อนก่อนจะไปต่อยังจุดต่อไปนะครับสักครู่เติมนานเลยทีนี้เวลาผ่านมาชั่วขณะนะครับผมเองก็เตะไต่ไปเรื่อยเอ้าเราได้เป็น squad lead แล้วนะครับเขาโปรโมทให้ขอบคุณครับเพื่อนงั้น request เข้าพื้นที่ B ไปก่อนนะครับโจมตีไปเลยตรงหน้าเรานะฮะ <laughs> ตอนนี้ศัตรูเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต้มครับในการจบเกมเอาจริงสมองซีกซ้ายผมบอกว่าอย่ามาในเมืองเลยอันตรายนะแต่สมองซีกขวาเนี่ยสั่งการว่าในเมืองซี่รบมันกว่าเพื่อคนดูไงมันจะได้ทำสงครามแบบดุดันนะครับก็เลยมาในเมือง ไม่ได้ครับในเมืองมันเดือดจริงไงด้านนอกมันเป็นของเขาอีกแล้วผมขี้เกียจไปตามล่าในเมืองสู้ได้สนุกกว่าครับแม้ว่าจะอันตรายแต่ก็ต้องเสี่ยงดู โอเคพื้นที่ C เพื่อนยังไงต้องเข้ายึดนะครับทหารราบจากแผนที่บอกว่าตอนนี้กำลังเข้ารวมรันใส่พื้นที่ C แจ๋ว เดือดจริงครับในเมือง เพื่อนมองหลังเรามองหน้ามีเสียงโป๊ะแป๊ะหรือเปล่ายังไงเจอไหม อะไรมันโป๊ะแป๊ะใส่เราวะ <laughs> ไม่แน่ใจใส่ flare ไปก่อนครับใส่ flare ไปแล้วไม่เจอด้วยโอเค ก็แสดงว่าเคลียร์ไปครับในพื้นที่นี้หวัดดี Panzer สี่ด้านหน้า Panzer สี่บากจูเหมือนกันครับ โอ้ยเขาโดนไล่ยิงมาเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หนักเลยสองคันครับซ้ายคันหนึ่งขวาคันหนึ่งเราเอาคันหน้าก่อน น่าจะได้นะ แต่เพื่อนถอยเพื่อนไม่สู้แล้วสิเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนไม่สนแล้วครับถอยยาวจากแผนที่ไป ไม่ตาย โอเค ได้มาหนึ่งครับอีกหนึ่งล่ะว่าไงอีกหนึ่งไม่มีไม่เห็นแล้วแค่รถจิ๊บมาเหรอ รถจิ๊บนี่ Sector Sector ลงใส่เราสิเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ถ้า Panzer สี่คันหนึ่งเขาอยู่สู้กับเรานะมันจะเป็นฉากที่ epic มากๆครับแต่เขาไม่อยู่น่าเสียดาย โอเค squad A ลุย เจ็ด อี ปล่อยไปครับมันไม่ใช่ภารกิจของเราแล้วเหลือแค่ร้อยแต้มเนี่ยอยู่ในจุดเมืองดีกว่านะครับอย่างน้อยได้ยิงมากกว่าด้วย การันตีว่าได้ค่าทหารราบแน่นอนเลยครับอีกอย่างเราจะมีแต้มมากพอในการเรียกขีปนาวุธแล้วนะครับนิดเดียวใกล้จะครบแล้วนะครับเข้าพื้นที่ A เนี่ยหวังว่าจะครบเลยแค่ squad ช่วยกันยึดก็พอแล้วครับ พื้นที่ A <laughs> ทิ้งระเบิดทิ้งทวนก่อนจบภารกิจนะครับดูซิจะทำได้หรือเปล่า ซ้าย ผมว่าในควันเนี่ยต้องยูเยียแน่นอนคุณผู้ชมครับเอาจริง เช็คพื้นที่ระเบิดบ้าน damage เกิด เก้าสิบแปด damage นะครับแต่ก็ยังไม่ตายเออซ้ำได้ เฮ้ย มาเอ้ยการต่อสู้ระยะประชิดในมืออีกแล้ว มันจะวิ่งไปขวานะครับเข้าซอยขวาเหยียบได้หนึ่ง Let's go ลุยหน้าโบสถ์ไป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 เออใครบอกว่าโบสถ์หรือว่าเขตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมักจะเป็นเขตอภัยทานนะครับแต่เกมนี้มันไม่ใช่ไงมันกลายเป็นเขตอภินันทนาการไปซะแล้ว ข้างหลังเจอเจ็บเออ เขตเมืองนี่มันแบบว่าโอ้ฉุกโลกจัดเลย หนักมากแต่อย่ากันนั้นเลยคุณผู้ชมครับเรามีแต้มมากพอในการเรียกขีปนาวุธแล้วสีไหมล่ะอัดใส่เชอร์แมนโจ้งๆไปครับ ดักสกัดเชอร์แมนด้านหน้า ไปสิไปสิเชอร์แมน เอาแล้วครับเราสั่ง วี ทู มาลงแล้วคุณผู้ชมฮะ ขอให้เชอร์แมนมันตรงตามประสงค์ของเรามีเพื่อนเราพยายามยิงสกัดเข้ามาให้ด้วยครับเชอร์แมนฝ่าเข้าไปเชอร์แมน ถึงก่อนไหม มาแล้วครับดำๆมาแล้ว สองศพครับ เชอร์แมนพังก่อนน่าเสียดาย แต่ก็เอ้ยอะไร ยังดี เบิ้ลเป็นสามศพไปเลยแล้วกันนะฮะ มีเสียงมาอะไรวะเนี่ยใกล้ๆนอนเนียนเลยนะ นั่นครับอีกลูกหนึ่งอันนี้เป็น เจ บี ทู นะของฝ่ายเขายิงใส่ฝ่ายเราเข้ามานะครับ เข้าสู่สภาวะ ทิ้งตัวนะครับโอเค เอาล่ะคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ Panzer Commander ของเราในวันนี้เป็นไงบ้างครับสนุกสะใจในการล่าทหารราบของเราหรือเปล่านะครับผมก็หวังว่าจะสนุกนะครับผมนี่ก็เล่นเต็มที่แล้วนะฮะในการทำสงครามวันนี้นะครับโอเคครับก็ได้ชอบในคลิปนี้สงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ Super Thanks คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวคราวหน้าอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปจัดทำให้นะฮะโอเคครับวันนี้เราไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วนะครับผม